สวัสดีครับบิงไบค์วันนี้แม่กิฟมาเล่นเกม Roblox เป็นครั้งที่สี่เองนะในชีวิตเนี้ยแม่กิฟเล่นแค่สี่ครั้งและครั้งเนี้ยแม่กิฟเขาอยากอาบน้ำให้คาปิบาร่าใช่ไหม
ต้องต้องมาตรงนี้
ตรงไหน
ตรงนี้
บิง
แล้วแล้วข้ามไปยังไงอะ
นี่ตรงนี้
โดดโดด
กระโดดกระโดด
ไม่
กระโดดกระโดดยังไงอะ
มาเลย
นี่กระโดดตรงนี้
กระโดดขึ้นมาตรงนี้เลยกระโดดนะแม่
อ่า ใช่แม่เก่งแม่กระโดดเป็นแล้ว
แม่แม่ขึ้นมาเดินเดินขึ้นมา
เอ้ยแม่แม่จับคาปิบาร่าไปแล้วอะ
โอเคแม่
อ๋อ
เฮ้ยเขาให้กลับมาทางนี้อะ
จับไป
ใช่พาคาปิบาร่าไปอาบน้ำ
ใช่ ใช่ต้อง
เขาให้เก็บคาปิบาร่าให้หมด
ใช่
อุ้ยคาปิบาร่าเขานอนอย่างนั้นเหรออ๋อคาปิบาร่ามาอีกแล้วแม่
เก็บแล้วก็เอาไปใส่น้ำเหรอ
แม่มาไปเที่ยวเดี๋ยวพาไปเที่ยว
ไป
ไปไปเที่ยวดีกว่าแม่
ทางไหน
ตามบิงมา
ไปเที่ยวบ้านหนู
ฮะหนูมีบ้านเหรอ
ใช่
อ๋อแม่ขึ้นสายพานแม่
แม่อันนี้แม่ต้องไม่ต้องเลย
ไหน
ไม่ต้องเลิน
ว้า วแล้วไม่บอกแม่จะได้ขึ้นโอ้โห
แม่แม่ชอบเลยอ่ะแบบ
สบายเลย
แบบไม่ต้องเลิน
เลินเหรอ
เอ้ยไม่ต้องเดิน
ไปไหนอะ
แล้วมันจะไปบ้านบิงไง
ไปไหนมันก็วนอยู่แค่นี้ไง
ไม่เดี๋ยวบิงเขาจะกระโดดแม่เตรียมตัว
ไม่
อ่ะ
โดดตามบิง
แม่ต้องมองด้วย
แม่มองบิงให้ดี
เอ๊ะอยู่นี่
แม่บิงเขาลงแล้วนะ โอเค
มาเร็ว
ไป
นี่แม่บ้านหนู
ดูบ้านบิงคาปิบาร่าเยอะมาก
แคปิบาร่า ก็หนูไปเที่ยวมา
โอ้โห
ไหน
เยอะมาก
ไม่แม่มองไม่เห็นแคปิบาร่าเพราะอ่ะอันนี้ไม่ใช่บ้านแม่
เอาเหรอโอ้ดู
ใช่ หนูก็มองไม่เห็นแคปิบาร่าแม่
ดูบ้านบิงดิแม่
อ่ะแล้วบ้านแม่อยู่ไหนอะ
บ้านแม่ก็อยู่หลังนู้นไง
บ้านบ้านแม่อยู่นู่น
แต่บ้านแม่คาปิบาร่าน้อยกว่าบิงอีกนี่ดูซิบิงอะทำไงเนี่ยดูบิงเนี่ย
อืมตัง
อ๋อบิงดูตังบิงซะก่อนแม่
แม่มีตังเจ็ดสิบหกบาท
อ๋อมันต้องไปเอาคาปิบาร่าบ้านใครบ้านมันเหรอ
ใช่แล้วพ่อแม่ถ้าแม่เดินไปเที่ยวอีกอ่ะแม่จะจะได้แคปิบาร่าเยอะขึ้น
ไปไหนอะ
ไหนทำยังไงบิงทำให้แม่ดู
อ่ะ
เฮ้ยแล้วอันนี้คืออะไรอยากรู้
งั้น
แล้วบิงพาไปบ้านแม่ด้วย
คือจุด save มาง่ายตามหนูมาอันนี้ไม่ต้องเดินเหมือนเดิมเลย
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูบิงจะสอนนะวิธีการเล่นเกม อาบน้ำคาปิบาร่าดูสิคาปิบาร่ามาเยอะย่างแม่
เยอะไหม
เยอะไหมแม่
เยอะ
เยอะ
อุ้ยเก็บให้หมดเลยแม่
อ่ะแม่ไปเก็บเลย
โอ้
โอ้โห
โห
เห็นไหมบอกแล้วถ้าถ้าไปเที่ยวบ้านคนอื่น
อ่ะ
บิงเก็บเสร็จแล้วต้องทำไงที่ได้เงิน
แม่ ต้องต้อง
เก็บ
เยอะ
เก็บแล้วต้องไปไหน
ต้องมาตรงนี้
ๆอ๋อมายืนตรงจุดสีฟ้าดูซิแม่จะได้เงินเยอะไหม
แม่แม่แม่มาตรงนี้ตรงสีเขียวสีเขียวตรงนั้น
โอ้ยได้เงินเยอะแล้ว
ในสีเขียวแม่ ไปหาตรงสีเขียว
ทำไม
ไปตรงสีเขียวเหรออ่ะอ่ะไปลองดูซิ
ไงอ่ะ
ทำไมอะ
คาปิบาร่าจะได้เยอะ
แม่แม่จะได้แคปิบาร่าเยอะ
ใช่เก็บให้หมดเลยแม่เก็บ
เก็บเก็บให้หมดเลย
อ๋อเราต้องเก็บอันนี้ให้ครบมันจะหายไปเรื่อย
อ่าไม่ได้แล้วสีแดงไม่ได้แล้ว
อ้าวสีแดงไม่ได้แล้วต้องไปทำอะไรอะ
ๆก็ต้องไปผ่านด่านต่อ
ไหน
บิงก็ทำภารกิจบ้านตัวเองเหรอ
ใช่ต้อง
ใช่
เราไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้เหรอ
ทำบ้านใครบ้านมัน
ใช่
แล้วไอ้ตัวขาวๆเก็บได้ไหม
หนูมองไม่เห็น เก็บได้เก็บเลย
แม่ลองไปเก็บตัวขาวมันได้เงินเยอะตัวขาวอะ
อ้าว
ตัวตัวขาวมันก็เหมือนตัวตัวนั้นนั่นแหละ
เหรอ
มันเหมือนกัน กลับบ้านตัวเองก่อนนะ
บิงไปบ้านด้วย
แม่แม่ไปเที่ยวบ้านหนูได้นะ
เดี๋ยวตอนเย็นให้แม่ไปเที่ยวเดี๋ยวแม่ขอทำภารกิจก่อน
แม่ยังเดินเก็บไม่ได้เลยเนี่ย <gasps> ทำไมเยอะจังอะ
โอ้โหก็แม่แม่เปิดอันนี้ได้เยอะแล้วไง แม่ไปไปเปิดใหม่จ้ะ
แล้วแล้วเสร็จแล้วเราต้องไปที่
แม่แม่มันมีสี
เขียวเขียวเหรอ
ปุ่มสีฟ้า
เขียวให้เปิดแล้ว
อันนี้เหรอ
นู่นนู่นไปปุ่มสีฟ้าก่อน
ไม่ ปุ่มสีอันนั้นมันต้องจ่ายเงิน
อ้า
อ่ะไปปุ่มสีฟ้า
พ่อ พ่อไม่รู้อ่ะ
โหสนุกมากเลย
เป็นไงล่ะคาปิบาร่าสีดำสีขาวออกมา
มันมาก
ตื่นเต้นไหมล่ะ
แม่มามาเที่ยวบ้านหนูสิ
เออ
แม่คาปิบาร่าบ้านแม่ไหลออกมาเยอะมากอ่ะ
ทำไมอย่างนั้นอ่ะ
ก็ก็แม่กดกดตรงสีเขียวอ่ะมันจะมีเพิ่ม
ไม่รู้
เหรอ
อ๋อ
ใช่
แล้ว
โอ้ถ้าเก็บถ้าเกิดกดสีเขียวจนครบอ่ะคาปิบาร่าเป็นภูเขาแน่เลย
คาปิบาร่ามัน มันจะเหมือนแบบ มันจะมีตึกตึกหลายๆชั้นอะ
อืม
เพราะมันจะเป็นตึกตึก
แม่ แม่เดี๋ยวตอนเย็นไปเที่ยวบ้านบิงหน่อยนะแม่ไปถูกไหม
แม่ไปถูกแม่เก่งแล้ว
โอเค โอเค
แม่ต้องดูชื่อด้วยนะ
ไปให้ถูกคนนะไม่ใช่ไปบ้านพ่อแบงค์นะ
ฮะพ่อแบงค์ไม่ได้เล่นเกมเหรอ
พ่อแบงค์มีบ้านเหรอ
มีเดี๋ยวพ่อ
ถ้าพ่อแบงค์ไม่ได้เล่นเกมพ่อพ่อแบงค์จะไม่มีนะ
มีพ่อเข้าอยู่เนี่ย
พ่อแบงค์อยากจะเข้าบ้าง
แล้วมันมีอย่างอื่นอีกไหม
อ่ะแล้วแม่เก็บสีเขียวแล้วเหรอ
ก็เขาอยากให้ไปหาบิงแม่ลงถูกเปล่า ลงบ้านบิงนะ
มันเร็วจัง
แม่แม่แม่ต้องไปสีเขียว
บ้านบิงสีชมพู
บ้านบิงสีอะไร
อ้าว
ไม่ใช่สีสีฟ้า สีฟ้าโอเคปะ
เออเออบ้านบิงสีฟ้า
เนี่ยเนี่ยหนูหนูยืนอยู่อ่ะ
อ๋อมารอรับหน้าบ้านเลยเหรอแม่ดู
อ๋อเห็นแล้ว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 
เห็นยัง
แล้วแม่จะลงไงแม่จะลงได้เปล่า
แม่แม่เดินเลย
แม่โดดแม่โดด โอ้โหแค่นี้ก็ตื่นเต้นแล้ว ไปบิงเก็บเก็บให้แม่ดู
บิงไปไหน ไปด้วย
โอ้โห
นี่แม่แม่
แม่ดูบ้านบิง
โอ้โห แม่ไม่เห็นเลย
แม่ดูบ้านบิงนี่
โอ้ทำไมของบิงเยอะจังอะ
แม่เก็บของหนูไม่ได้
แล้วทำไมของบิงมีดอกไม้ด้วยอะ
ไหน
ไหนดอกไม้ตรงไหน
ไหน
เนี่ยเห็นไหม
ที่หัว
อ๋อ
เนี่ย
คือดอกไม้
ไหน
เนี่ยเต็ม
หนู
อ๋อ
เลย
บิงบิงใส่ดอกไม้เป็นเอฟเฟกต์ไว้อะสิ
มันร่วงตลอดเวลาเลยเหรอ
ใช่
ใช่
แม่กลับบ้านตัวเองได้แล้ว
อ้าว
แม่แม่แม่จะได้เคเบราล่าเยอะ
อืมกลับ
เราไปบ้านผีกันไหม
บ้านผีคือบ้านไหน
มันมีอยู่หลังนึงนะเป็นบ้านผีคาปิบาร่า
จริงเหรอ
จริง
มีจริงเหรอพ่อไม่เคยเล่นนะ
จริง พ่อรู้พ่อดู YouTube มาอ่ะขึ้นเลยขึ้นเลย
มันไม่มีพ่อ
ไป นี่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 เอ้ยหลังสีชมพูไม่ใช่ไม่ใช่หลังนี้หลังนี้หลังไม่กิฟหลังสีม่วงก็ไม่ใช่ มันมีอยู่หลังนึง
แม่
หลังสีเหลืองบิงถ้าเจอสีเหลืองบิงลงนะ นู่นนู่นนู่นหลังนี้แหละ
ไม่มันเข้าไม่ได้พ่อแม่จะไปเที่ยวบ้านแม่โอเค
ไม่ต้องมา
อยากไป
บ้านบ้านแม่ไม่เปิดประตูต้อนรับบ้านแม่ล็อกไว้ หนูมาไม่ได้
โอเค งั้นหนูจะไปบ้านคนอื่น
เดินแล่ล่อแล่อุ้ยบ้านบิ๊กกับบ้านแม่อยู่ติดกันเลยเหรอ
ใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อ
ก็เดินได้ไหมล่ะ
ไม่ต้องขึ้นบันไดสะพานสายพานเลย
แต่ว่าแม่จะเดินยากนะ
บิงบิงมาทำไม
บรึบรึบรึมาเก่ง
บิ๊กมาทำไม
ก็ก็ ไหนพ่อบอกไหนพ่อบอกว่าบ้านแม่หรอกไง
เวลา เวลาบิงมามันจะมีดอกไม้ด้วย ดอกไม้ร่วงเต็มเลย
แม่กิฟเล่นเก่งจัง
เกมนี้เล่นยาก
กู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 วาวากู
ถูก
วาวากูแม่หนูเล่นน้ำอยู่แม่มาปล่อยแคปิบาร่าหน่อย
หนูหนูเล่นน้ำอันนี้มันเป็นบ่อของคาปิบาร่าไม่ใช่หรอ
ไม่ก็หนูอยากเล่นกับแม่แม่นะ
อ๋อ
แม่ตัวเล็กจังอ่ะ
แล้วทำไมมันปิดมีในนี้ด้วยอ่ะ
ทำไมแม่ตัวเล็กจังอ่ะ
ก็แม่ยังเด็กอยู่ ทำไมอ่ะ ทำไมตังค์อันนี้มันเยอะอ่ะ
ทำไมตังลงตลอดเลยอ่ะ
พ่อ พ่ออยากเล่นเหรอ
ทำไมพ่อไม่เล่นเองอ่ะ พ่อก็มี iPad พี่บายอยู่ แม่ไปเก็บแคปิบาร่าเลยแม่มาเที่ยวบ้านหนูหน่อยได้ไหมนะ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 
ทำไม
ได้ไหมนะ เนี่ยแม่ ข้างบ้านแม่เนี่ย เนี่ย แม่แค่มาแค่นี้ถึงแล้ว
<gasps> ตอนนี้คาปิบาร่าเต็มเลย
ได้ไหม
ขอเก็บก่อน
แม่ต้องเก็บก่อน แม่ต้องรีบทำงาน เดี๋ยวแม่ไม่มีตังค์
แม่ดูดูของหนูสิ
บิงรีบทำงาน
โอ้ของหนูก็เยอะพ่อขอเก็บมั่ง โอ้โหของหนูก็เยอะเหมือนกันนะ โอ้โห โอเคครับทุกคนงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงบายด้วยนะบ๊ายบาย
ใจ ช่างลิงบายด้วยนะ
เก่งมากตบมือให้ตัวเองหน่อย